วันนี้มากินข้าวไกลถึงสุโขทัย นี่ดูการจัดจานซะก่อน แน่นอนว่าเป็นอาหารไทยโบราณแต่ดั้งเดิม ที่ร้านกับข้าวกับปลาอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย อย่างแรกเลยชอบสไตล์การตกแต่งของร้านมาก เห็นป้าย Local Chef มั่นใจเรื่องคุณภาพอาหารแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูห่อหมกดอกโสนสุโขทัย จัดจานกันมาแบบขนมครกไปเลย เป็นห่อหมกที่เนื้อแน่นมาก เคี้ยวเต็มปากเต็มคำ ล้นปูไข่สุโขทัย ผักเคียงมาเป็นสวน เขาทำมาแบบแห้งๆ ไหนๆเขาก็ให้ผักมาเยอะแล้ว ก็เอาผักห่อไปเลย กินแบบนี้ก็ฟินอยู่นะ มีขนมน้องปูมาเคียงด้วย ยำมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวขาวเนียนเวอร์สมแล้วก็เป็นยำมะพร้าวอ่อน เคี้ยวไปนี่นุ่มมาก ยำส้มโอค่ะน่าจะเป็นแบบโบราณเลยแหละ เนื้อส้มโอคือใหญ่ เนื้อส้มโอไม่เปรี้ยวเกินไปกำลังพอดี อร่อย สามชั้นทอดสูตรคุณยาย มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว หมูทอดกับน้ำจิ้มเข้ากันสุดๆ ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆสักช้อนหนึ่ง แกงเขียวหวานหมูตุ๋น เสิร์ฟพร้อมกับโรตี ชิมหมูตุ๋นก่อนเลย และแน่นอนว่าหมูตุ๋นคือนุ่มมาก ตามด้วยโรตีกรอบเข้ากันสุดๆ และสุดท้ายกับน้ำพริกห้าปัตตภี เครื่องเคียงคือจัดเต็มมาก เริ่มชิมที่น้ำพริกกะปิก่อนเลย เป็นคนชอบกินน้ำพริกกะปิมาก แค่กลิ่นก็ยั่วน้ำลายแล้ว ไม่ผิดหวังค่ะ ตามด้วยไข่ทอดชะอม ส่วนใครงดแป้ง ก็กินน้ำพริกกับผักเฉยๆก็ได้ เพราะมันโคตรอร่อย ใครอยากรู้ว่าน้ำพริกห้าปัตตภีมีอะไรบ้างต้องไปชิมที่ร้านนะ อร่อยทั้งห้าปัตตภีไปเลย เป็นร้านอาหารที่อร่อยทุกอย่างจริงๆ สมแล้วที่ได้เข้าร่วมโครงการ Local Chef แถมเมนูยังดูเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย และยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอีกด้วย ไม่ผิดหวังกับการขับรถมาจากแพร่จริงๆ ตามมากันได้นะคะที่ร้านกับข้าวกับปลาจังหวัดสุโขทัย